สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมานำเจ้าตัว ROG นะครับ Ally นะครับ ก็จะแนะนำการใช้งานแบบ full option เลยครับ แบบเอาแบบ full option เลยแบบเต็มประสิทธิภาพของมันเลยนะครับ โดยการจะพ่วงต่อ dock แล้วพ่วงต่อจอนะครับ เล่นเกมทำงานเอาแบบเต็มที่เลยครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งครับ ต้องเตรียม dock นะครับ dock ที่ผมใช้ครับ ใช้ของเจ้าตัว Orico นะครับ Orico นะครับถือว่าราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ของดีต่อได้หลายอย่างครับ เช่น วี จี เอ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ แต่ก็มีไว้ก่อนนะครับเพื่อไปทำงานต้องใช้มีสายแลนนะครับ วี จี เอ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี พี ดี Charge หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ มี ยู เอส บี สามช่อง สามจุดห้า เอ ส ดี card Micro เอส ดี โอ คือก็ครบเลยนะครับวิธีการใช้ก็เสียบลงไปเลยครับ นี่แบบ full option เลย เสียบเข้าไป ที่ตรง Type C ของมันนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะชาร์จแบตไปด้วยครับ เล่นไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยครับ ก็ผ่านเจ้าตัวอะแดปเตอร์นี่ครับนี่อะแดปเตอร์เล็กเลยครับ เป็น พี ดี Charge หกสิบห้า วัตต์นะครับ สามารถใส่ Type C หกสิบห้า วัตต์ได้สองช่องนะครับ แล้วก็อ่า Type A ครับ โอเค เราก็จะเสียบแบบนี้ครับ นี่เสียบตรงนี้เลยตรง พี ดี Charge จากตัว dock นะครับ สายไฟเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสายไฟที่เป็น หกสิบห้า วัตต์เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์แล้วแหละครับ ที่ใช้ได้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ไม่แพงก็เสียบเข้าไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบปลั๊กนะรอแป๊บนึงจะเสียบไปสดๆเลยนะครับ เสียบปลั๊กก่อนโอเค ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เจ้าตัว dock เนี่ยไฟก็ขึ้น อาจจะเห็นแล้วครับ เจ้าตัว dock เนี่ยมีไฟขึ้นนะครับ มันก็จะชาร์จแบต เจ้าตัว ROG ก็จะชาร์จแบตไปด้วยนะ เห็นไฟสีส้มใช่ไหมครับ อ่า ชาร์จแบต ต่อมาครับ เราก็จะพ่วงกับจอคอมพิวเตอร์นะครับ จอคอมพิวเตอร์เป็นพ่วง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อกับตัวจอแล้วครับ จอที่ผมใช้เป็นจอเดียว จอเดียวนะครับ อ่า ผมเสียบนะครับ เสียบ เสียบรอไปเลย โอเค ตอนนี้เหมือนจะ detect แล้ว เหมือนมันจะเจออะไรสักอย่างสองอย่างนะครับ ที่จอคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เอาลงหน่อยแล้วกัน บังนะครับ บังจอ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับหมุนกล้องนิดนึง ต่อมาอะไรอีกอะเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เมาส์คีย์บอร์ด เมื่อกี้ต่อ เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเราจะเป็นบลูทูธกับเจ้าตัว Ally เลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใส่ ยู เอส บี เสียบเข้าไปถือว่าผมใช้แบบสายแล้วกันนะครับลืมเอามาจากที่ทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องเลยขอเปิดเครื่องนะครับ นะเปิดเครื่องแล้ว ต่อแบบ full option เลยนะครับ เครื่องเปิดแล้วนะครับ โอเค จอติดยัง อ่าจอมาแล้วครับ detect กันเลย อัตโนมัติกันไปเลย ถ้าใครไม่อัตโนมัติก็ลองกดปุ่ม นิดหน่อยนะครับอันนี้ ที่ทำไว้เป็นจอหนึ่งจอสองนะครับ จอหนึ่งจอสองสมมติว่าเราเอาจอเหมือนกัน ผมก็ปรับ ซ้ำเป็นจอเหมือนกัน เห็นไหมครับ อย่างเร็ว โอเคไหมเดี๋ยวผมโฟกัสไปที่จอ เป็นไง โอ้ แน่นอน เป็นไงบ้างครับ สมมติว่าผมทำงาน PowerPoint present งาน PowerPoint เดี๋ยวผมไปที่ PowerPoint นะ อ่า เป็นไง present งาน PowerPoint ได้ แจ๋วๆ นะครับ นี่ เป็นไงล่ะ สไลด์นะครับ PowerPoint นี่ ต่อมาครับ สมมติว่า เล่นอะไรอ่ะ เล่น .a แล้วกัน สมมติว่าผมเข้าเล่น .a นะ อ่า เข้าที่ Steam สมมติว่าเรา in Steam ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันก็ชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วยนะ เสียงก็หึ่มมาก ไม่จำเป็นต้องไปต่อลำโพงเพิ่มอะไรเลยครับ เอาเสียงจาก ROG ได้เลยสบายๆ สมมติว่าเล่น .a แล้วกัน ผมเล่น .a แล้วกัน เขาเล่น .a นะ อ๋อมาสามารถเล่นผ่านปุ่มได้ด้วยนะ .a นะอันนี้ผม อลองเข้าให้ดูนะครับ อ่า นี่พ่วงกับจอนะครับ แสดงว่าคุณจะเล่นผ่านตัวเจ้าตัวอะไรก็ได้ หรือว่าคุณจะเล่นผ่านจอก็ได้ อ่า เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ปรับสุดนะ ผมบอกให้ อันนี้ผมปรับไปแล้ว ปรับสุดนะ ปรับสุด นะครับ เลื่อนปื๊ดนะครับอลองเล่นกับบอทดู ไงล่ะ อ่า สมมติว่าผมอยาก จะเล่น .a ไปด้วย แล้วก็ ดู Netflix ไปด้วย หรือว่าดูบอลไปด้วย อ่ะ ผมก็ เปลี่ยนจากสะท้อนหน้าจอเป็นขยาย อ่า จอเล็กเล่น .a ไป จอบนอาจจะดูบอล ดู Netflix หรือว่าจอบนดูบอลดู Netflix แล้วจอล่าง เล่นเกม หรือว่าจอล่างไว้ดู Netflix จอบนไว้ดูบอล เล่นเกมอะไรก็ว่าไปแล้วแต่สลับ นะ สมมติว่าผมเข้า Google Chrome แล้วกัน เห็นไหม จอบน Google Chrome ดู YouTube เห็นไหมผมก็เลื่อนได้ดู YouTube ได้ เสร็จแล้วผมก็มาเล่น .a เอาเมาส์เลื่อนไปข้างขวามือปึ๊บ ก็จะเป็นจอสอง อ่า นะครับ เนี่ยผมก็เลื่อนไปที่ YouTube น่าโอเคไหมเห็นไหมเล่น YouTube ได้เห็นไหม ข้างหลัง เข้า .a เล่น .a นะ เลื่อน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  เห็นไหมดูเลื่อนเลื่อน นะผมโฟกัสที่ .a นะอ่าชัดๆหน่อยปรับแสงนิดนึง ดูนะ เป็นไงล่ะ นี่ปรับสุดนะเนี่ย โอ้โห ไร้กาดเปิดเสียงดังๆหน่อยเสียงดีมากนะครับผมบอกเลย นี่ปรับสุดนะนี่ปรับสุดเลย เป็นไงเสียงก็หือไหม
Yes.
เสียงดีกว่าโน้ตบุ๊กเยอะ โอ้ ผมบอกเลยโคตรดี
Trajectory.
เป็นไงล่ะ
Into the breach.
ความสามารถมันไร้กาจนะครับ ไม่มีใครมาให้ตีเลยวะ
The battle begins.
นะเป็นไงเสียงชัดไหม อื ม
Time for target practice.
เสียงดังก็ฮืมนะครับ
Spot on.
หรือว่าเราจะ move จอเกมไปอยู่หน้าจอ พี ซี ก็ได้นะครับ อ่ามาแล้ว เสียงดังฟังชัดนะ First Blood ลื่นๆเลยนะครับผมบอกเลยลื่นเลย อีกรอบหนึ่งนะสมมติว่าย้ายไป YouTube นะเราก็เล่น YouTube ได้เห็นไหม นะ เป็นไงล่ะ
Yeah.
โอเคผมออกก่อนนะ สมมติว่าผมเล่นเกมธรรมดา แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นจอ ซ้ำก่อนจอซ้ำ สมมติว่าอ๋อโดนกล้องโดนกล้องโดนกล้องโอเคเดี๋ยวผมลองเล่นเกมธรรมดาดูบ้าง เมื่อกี้ผมว่าผมมีอยู่นะ นี่ตัว Smash Smash Legend อ่าลองเข้า Smash Legend นะครับ เกมเนี้ยปกติแล้วเราจะเล่นผ่านคีย์บอร์ดก็ได้ใช่ไหมครับแต่คราวนี้เรามีจอยแล้ว ไม่ต้องไปซื้อจอยแพดแยก เล่นจากออนไลน์ได้เลย อ่าเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับ มันจะเกินไปไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ซื้อมาติดงอมแงมเลยครับ เป็นไงล่ะ มา
Hey, I've been waiting for you.
อ่าเบาเสียงมันหน่อย โอเค ตรงนี้มันจะให้เราเลือก ตรงนี้มันจะมีโหมดเดี๋ยวผมซูมไปใกล้ๆมา อ่ะซูมไปใกล้ๆก่อน มันจะมีโหมดเห็นปะตอนนี้มันเป็นโหมด auto อยู่ใช่ไหม เราเป็นโหมดให้เป็น gamepad เห็นปะเป็น gamepad แล้ว พอเป็น gamepad ปุ๊บจะใช้จอยได้ อ่า เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ อ่า ปรับกล้องแป๊บนิดนึง อ่า โฟกัสไปที่ข้างหลังนะ อ่า อ่า ตอนนี้เป็น gamepad แล้วครับ ก็สามารถเล่นตรงจอยได้แล้วอนาล็อก มากดเริ่มเกมครับ
You better watch out.
เวลาเล่นอ่ะใช้ขาตั้งก็ได้ครับ แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยสบายมือมากเลย เห็นไหมบังคับได้เลย ดูข้างหลังลื่นๆด้วยนะครับ นี่เห็นไหมนะเป็นไง โอเคผมเล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ หรือจะดูที่จอใหญ่ก็ได้เห็นไหมด้านหลัง เป็นไง ลื่นๆนะครับ เห็นไหมว่ามันทำงานได้แบบ อื้อหือ อ่า เห็นไหมครับ ลื่นๆเลย อันนี้ผมปรับเป็นเท่าไหร่นะ ลองดูก่อน ตอนนี้ผมปรับ สามสิบ วัตต์ ลองปรับเป็นแค่ สิบ วัตต์พอ นี่ลองเล่นแบบแค่ สิบ วัตต์นะ มันก็จะกินแบตน้อยลง นี่ผมเล่นแบบ สิบ วัตต์ สิบ วัตต์ก็เล่นลื่นๆ เห็นไหม ลื่นๆเลย ไม่จำเป็นต้องเปรียบ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องปรับเทอร์โบตลอดเวลานะครับ อ่า ลองปรับเป็น performance ดูนะครับ อ่า ปรับเป็นแบบ performance ดู สิบห้า วัตต์นะครับ เหมือนจอจะสว่างขึ้นมานิดนึง มันเหมือนแบบกินไฟเพิ่มขึ้นนะ จอสว่างขึ้น เสียงโคตรดีเลยนะครับ เราลองเปิดเสียงดังๆ ปรับสุดเลยนะ ลองปรับสุดเลย โอ้ เสียงดีจัดนะครับ
You like that? Move with the beat.
อ่ะเล่นให้จบเลยก็ได้ จะแพ้แล้วอ่ะ
You like that? Move aside.
ดูผมเล่นไปเพลินๆแล้วกันนะ อ่า ให้จบเลย ปรับเทอร์โบ สามสิบ วัตต์
Wanna go one more time?
Fly far, far out of the way.
อ้าว จบแล้วชนะ โอ้ เป็นไง
I'll be the legend of
ถ้าสนใจเจ้าตัว ROG Ally นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยใต้ล่างคลิปนะครับ ทั้งเครื่องสายชาร์จ ตัว Dock Adapter นะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากให้รีวิวอะไร คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดู